ลงเป็นน้ำมันนะครับเป็นต้องเยอะนิดหน่อยครับเราก็มาลงเป็นเครื่องเทศนะครับลงไปผัดก่อนให้หอมเลยนะฮะเหลือไว้แค่ปุ๋ยกั่กับอบเชยนะครับผัดเครื่องเทศให้เหลืองหอมนะครับพอเครื่องเทศเราหอมแล้วนะครับเนี่ยฮะเราก็จัาลงเป็นส่วนผสมต่างๆเลยนะครับลงได้หมดเลยนะฮะน้ำเปล่าครับ กะทิครับลงไปครับนมสดครับลงไปน้ำตาลทรายลงไปครับตะเกียวบดลงไปครับชัดไหมท่านผู้ชมน้ำมันหอยครับซีวขาวครับผมงกุ้รสนะฮะลงไป ผงพโลครับลงไปครับก็อบเชยกับปุยกั๊กที่เหลือนี่นะครับันครับเราก็ใช้ไฟกลางนะเคี่ยวไปเรื่อยนะครับหรือจะมาแต่งสีด้วยซีดามังกรตอนท้ายนะฮะรวมถึงความหอมจากน้ำมันงาตอนท้ายนะฮะโยไปเรื่อยนะครับน้ำลาดเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะหรือจะมาลงแป้งมันเพิ่มความเหนียวนิดนึงนะครับก่อนที่จะลงแป้งเอาไฟนะครับ ไปค่อยลงนะครับอย่าเทเยอะนะครับเดี๋ยวจะคนไม่ทันนะฮะเดี๋ยวแป้ตัวแป้งเนี่ยจะจับตัวนก้อนนะครับนี่นะไปค่อยลงไปแล้วก็อย่าให้เหนียวมากนะครับเอาแค่พอเกาะนะครับแต่งสีให้เข้มขึ้นไปสีดำฮ่องกงไปค่อยเติมลงไปนะครับชอบสีอ่าสีอ่อนสีเข้มก็ ตามใจชอบไปนะท่านผู้ชมสุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันงาก็ประมาณสองขั้นชานะครับประมาณนี้นะครับลงไปครับคนให้เข้ากันกรองเาอาเครื่องเทศออกนะครับ กลิ่นนี้หอมมากครับวันนี้จะลาดให้ชมเลยนะครับนี่นะครับ